เทศบาลนครขอนแก่น จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การชำระภาษี เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาออคิก เทศบาลนครขอนแก่น โดยการนำของนายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น นายบุญยฤทธิ์พานิชรุ่งเรือง รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น นายมนตรีสิงหปุณพัฒน์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมด้วยคณะเทศมนตรีนครขอนแก่น ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ ทุกสำนักทุกกองทุกฝ่าย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การชำระภาษีของเทศบาลนครขอนแก่น เริ่มจากนายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้พบปะมอบนโยบายแนวทางปฏิบัติ และแบ่งสายการรณรงค์ไปตามถนนและชุมชนต่างๆจำนวน ห้า สาย เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ห้วงระยะเวลาที่กำหนดชำระภาษี และการจดทะเบียนพาณิชย์เป็นต้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วถึง นอกจากนี้แล้ว เทศบาลนครขอนแก่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการชำระภาษี ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนผู้ที่อยู่ในข่ายต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประมาณ สองหมื่นหกพัน ราย และภาษีป้ายประมาณ หกพัน ราย รวมผู้อยู่ในข่ายต้องชำระภาษีประมาณ สามหมื่นสองพัน ราย โดยมีจำนวนผู้ที่มาติดต่อชำระภาษีจำนวนเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ รายต่อวัน จึงได้เพิ่มสถานที่รับชำระภาษีเพื่อใช้เป็นสำนักงานชั่วคราวที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาโอคิก โดยทางเทศบาลนครขอนแก่นได้จัดให้มีรถรางไว้อำนวยความสะดวกรับส่งประชาชนจากสำนักงานเทศบาลนครขอนแก่น ไปที่สำนักงานชั่วคราวโรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาโอคิก ระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการ และได้เพิ่มช่องทางติดต่อง่ายจ่ายสะดวกดังนี้ ชำระผ่านระบบ Bill Payment Application ไลน์ โอ เอ หรือติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง สี่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปด และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด
ผมบุญยฤทธิ์พานิชรุ่งเรืองครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นครับ กำกับดูแลสำนักการคลังนะครับของเทศบาลครับในวันนี้ก็คือมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับเนื่องจากเทศบาลนครขอนแก่นนั้นถือว่าเป็นเทศบาลขนาดใหญ่นะครับมีประชากรในเขตเทศบาลประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ารายนะครับในขณะเดียวกันครับมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับเรื่องของการเก็บภาษีเนี่ยของทางเทศบาลเนี่ยเรามีจำนวนคือผู้ที่ต้องอยู่ในเครือข่ายนะครับที่ต้องชำระภาษีนี่อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่ารายนะครับก็แบ่งเป็นทั้งผู้ที่ต้องชำระภาษีกับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับภาษีป้ายต่างๆซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาครับเนื่องจากสถานที่ในขณะนี้ที่ท่านจะเห็นเทศบาลนครขอนแก่นนั้นก็มีสถานที่อาคารนะครับอาจจะคับแคบไปสำหรับที่ท่านจะมาใช้บริการในการจ่ายภาษีดังนั้นขออนุญาตครับในช่วงหน้าภาษีนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่สิบห้าตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกนั้นเราจะขออนุญาตใช้สถานที่คือบริเวณโรงแรมพูแมนราชาคริตขอนแก่นนะครับในการที่เป็นสถานที่สำหรับใช้ในการชำระภาษีนะครับเพื่อความสะดวกของการที่ผู้ที่เสียภาษีนั้นได้รับความสะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยจากสถิติที่ปีที่ผ่านมา แต่ละแต่ละวันนั้นมีผู้มาชำระภาษีไม่ต่ำกว่าประมาณวันละสามร้อยรายนะครับซึ่งจะให้ไปรอรออยู่ที่ที่เทศบาลเองนั้นหรือว่าการจอดรถจอดลานั้นอาจจะไม่สะดวก ดังนั้นทางท่านนายกครับท่านธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นั้นก็มีนโยบายครับในการที่จะมอบความสุขนะครับกับความสะดวกสบายในการที่ท่านนั้นจะมาจ่ายภาษีนะครับซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นนั้นจะนำภาษีทุกบาททุกสตางค์ของท่านนั้นในการที่จะไปปรับปรุงนะครับสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับการทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาสวนสาธารณะการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับรวมทั้งผู้สูงอายุและเด็กและคนชราเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในเขตเทศบาลของเราทุกคนอย่างสูงสุดครับ นี่คือหน้าที่ของพวกเราครับชาวเทศบาลนครขอนแก่นครับผม ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะครับทางเทศบาลนครขอนแก่นสำนักการคลังของเรานะครับก็มีการ เป็นเพิ่มนะครับความสะดวกสบายในการที่ท่านนั้นจะสามารถชำระภาษีได้หลายช่องทางครับขณะนี้เราก็มีการดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันนะครับ TaxGo ในการที่ท่านนั้นจะสามารถ ดาวน์โหลดได้นะครับในการชำระภาษีมีช่องทางการจำทาง ไลน์ โอ เอ นะครับซึ่งสามารถแจ้งเปลี่ยนนะครับสถานะสิ่งปลูกสร้างต่างๆของท่านได้นะครับมี ไลน์ โอ เอ นะครับในการที่จะสามารถติดต่อเรื่องคำร้องต่างๆได้ที่สำคัญครับเรายังมี Bill Payment ที่ท่านสามารถไปชำระภาษีได้ที่ผ่านทางธนาคารไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับตามที่ท่านสะดวกทางเทศบาลนครขอนแก่นนั้นพร้อมนะครับที่จะปรับปรุงกันให้คุณภาพให้อย่างดีมากขึ้นหวังว่าทางผู้มาใช้บริการนะครับจะมีความสะดวกสบายในการชำระภาษีและที่สำคัญครับท่านมีส่วนในการที่จะนำงบประมาณต่างๆนั้นไปพัฒนากับเมืองขอนแก่นครับหวังว่าทุกคนนะครับจะมาช่วยกันนะครับชำระภาษีเพื่อการดูแลบ้านเมืองของเรานะครับกราบขอบพระคุณท่านครับขอบคุณครับ
เนื่องจากว่าในเดือนมีนาคมเป็นต้นไป จนถึงเดือนมิถุนายนจะเป็นฤดูหน้าภาษีโดยเฉพาะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็เลยใช้โอกาสนี้เพื่อไปรณรงค์เพื่อแจ้งให้พี่น้องประชาชนกลุ่มที่เข้าข่ายในการชำระภาษีเพื่อให้ได้รับทราบมีเอกสารแผ่นปลิวมีเจ้าหน้าที่ไปทำความชี้แจงเพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาติดต่อที่เทศบาลได้ ประการที่หนึ่งก็คือหนึ่งมาตรวจสอบว่าท่านที่ยังไม่เคยชำระและสงสัยว่าตนเองเข้าข่ายชำระภาษีหรือไม่ให้มาติดต่อสอบถามได้ สองมาตรวจสอบท่านที่เข้าข่ายแล้วก็มาตรวจสอบว่าทรัพย์สินต้องชำระต้องชำระเท่าไหร่ถูกต้องหรือไม่มันขัดแย้ง กับทรัพย์สินที่มีอยู่จริงหรือไม่ก็ทำเรื่องคัดค้านได้เพื่อตรวจสอบใหม่นะครับ ประการต่อไปก็คือในขณะเดียวกัน ในเดือนมีนาเนี่ยก็ยังเป็นหน้าภาษีของภาษีป้ายพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมาติดต่อชำระภาษีป้ายได้นะครับ ส่วนประการสุดท้ายก็คือแจ้งให้ทราบว่าเรามีการย้ายที่ชำระภาษีชั่วคราวเพื่อเกิดความสะดวกในการให้บริการประชาชนเนื่องจากว่าจำนวนรายมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนเนี่ยเป็นภาษีโรงเรือนผู้เข้าข่ายชำระภาษีประมาณ หนึ่งหมื่น คน พอเป็นภาษีที่สิ่งปลูกสร้างกลุ่มบุคคลที่เข้าข่ายนี่มีเกือบ สามหมื่น คน เพิ่มขึ้นตั้งสามเท่าพื้นที่เดิมที่เคยให้บริการไม่เพียงพอก็เลยย้ายพื้นที่บริการชำระภาษีชั่วคราวไปที่โรงแรมพูลแมนชั้น จี นะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนมิถุนาก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ในรายละเอียดหากว่าท่านมีข้อสงสัยประการใดก็แล้วแต่นะฮะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน